สวัสดีครับผมนายชนานันท์ เกิดธนะครับชื่อเล่นชื่อฟอร์ดนะครับ ภูมิลำเนาผมอยู่ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับปัจจุบันผมกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่สาขาศิลปศึกษาครับผม ตอนเริ่มแรกนะครับตอนที่ผมกำลังศึกษางานชิ้นนี้ ตอนผมอยู่ปีหนึ่งผมได้ไปดูผลงานของรุ่นพี่ปี 4 ปี 5 จากผลงานศิลปานิพนธ์นะครับว่าผมว่า แล้วตอนไปดูเสร็จผมก็กลับมาบ้านว่านอนคิดยืนคิด คิดไม่ออกแต่สุดท้ายก็คิดออกนะครับว่า ผมชอบวาดทิวทัศน์ทะเลครับผมก็ได้ศึกษาถึงปัจจุบันความถนัดในงานศิลปะนะผมถนัด ในด้าน จิตรกรรมสีน้ำมันบนเฟรมผ้าใบนะครับผม ส่วนปัจจุบันผมกำลังศึกษาลัทธิอิมเพรสชันนิสต์นะครับผม สำหรับศิลปินที่ผมชื่นชอบนะครับมาจากชาวฝรั่งเศสนะครับมีชื่อว่า โคดโมเน่นะครับ โคดโมเน่นะครับเป็นผู้กำเนิดลัทธิอิมเพรสชันนิสต์นะครับอิมเพรสชันนิสต์คือการตวัดสีที่เป็นเอกลักษณ์ของภาพนะครับ เรื่องราวของเนื้อหานะครับ เป็นเรื่องธรรมดาเลย ที่มี ความจินตนาการของผู้วาด ที่การวาดจะไม่เหมือน สมจริงนะครับผม สำหรับผลงานที่ผมกำลังศึกษาอยู่นะครับมีชื่อว่าชีวิตแห่งท้องทะเลนะครับมีขนาดภาพ 120 เซนติเมตร คูณ 220 เซนติเมตรครับ สำหรับเนื้อหาในภาพนะครับ จะเป็นทิวทัศน์ทะเลนะครับ ที่ผม ถ่ายมาจากทะเลทางตอนใต้ของประเทศไทยนะครับ และผมก็มาสร้างมาเป็นผลงานนะครับ ที่มีความจินตนาการของผู้วาดนะครับ ที่ผมได้เสริม การเล่นสี การเล่นแสงนะครับผม แล้วก็การเล่น ความมืดของภาพนะครับ แล้วก็ใส่เติม เต่าปลาวาฬ แล้วก็ โลมานะครับผม ในภาพนะครับ
สำหรับ
จุดมุ่งหมายความเป็นครูในอนาคตนะผมอยากเป็นครูที่ผมจบมานะครับผม โรงเรียนที่ผมจบมานะครับ อยากจะพานักเรียนไปแข่งระดับสูงๆ แล้วก็อยากให้ความรู้ เกี่ยวกับศิลปะให้นักเรียน แล้วก็อยากให้โรงเรียนมี คุณภาพในงานด้านศิลปะยิ่งมากขึ้นครับผม